ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอ IT กับพี่มัทอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์นะคะ เทคนิคนะคะในการใช้ตัวซอฟต์แวร์นะคะ ตัว โปรแกรมนะคะเจ๋งๆ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราใช้กันประจำนะคะ ที่มัดใช้บ่อยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆลองใช้กันดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีทั้งตัวฟรีและก็มีทั้งตัวที่ต้องเสียตังค์นะคะ ส่วนตัวเสียตังค์เนี่ยก็จะเป็นตัวโปรที่มีฟังก์ชันครบทุกอย่างตามที่เราต้องการเลยนะคะ แต่ว่าใช้ตัวฟรีก็ก็ดีนะคะ เพราะมันก็ใช้ใช้อยู่เหมือนกันนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันคือตัวโปรแกรมอะไรนะคะ ก็นี่เลยนะคะที่อยู่ในหน้าจอนี้เลยนะคะ CCleaner นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่ ที่ถือว่าเป็นตัวฟรีแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะสำหรับสำหรับเราเนาะสำหรับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ บ่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันหลายๆอย่างเลยที่ support นะคะ เรามาดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง อันนี้นะคะก็คือ มันจะมีตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ขออัปเดตละกันอัปเกรดนะคะ ยังไม่ขออัปเกรดโอเค no ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของมันนะคะ ที่มัดโหลดมาจะเป็นตัวฟรีนะคะ อ่า ไม่เสียตังค์นะคะ แต่ฟังก์ชันมันเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างอ่า อันนี้ก็คือถ้าตัวฟรีนี่นี่ค่ะก็เราจะเห็นว่าตัวฟรีเนี่ย มันจะอ่า support เราแค่สองอย่างนะคะ ก็คือนี่เลย ก็คือจะเป็น Standard Cleaning นะคะ ที่เราจะเคลียร์ค่าอะไรทั่วไปนะคะ แล้วก็ พวก protection นะคะ ก็เป็น standard เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไอสิ่งที่มันทำไม่ได้นะคะ ก็ประมาณ หกเจ็ด ข้อนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากที่จะให้มัน อ่า support ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็ต้องซื้อเสียตังค์นะคะ ก็จะเป็นตัวโปรนี่เลยเห็นไหมคะว่าทำได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ ถ้าซื้อก็ประมาณเท่าไหร่ก็สิบเก้าดอลสิบเก้าดอลก็คูณไปนะคะ ก็ ก็หลายพันอยู่เนาะ ต่อปีเองนะคะ ถ้าคิดดีๆก็ต่อปีเองนะ อันนี้ไม่ใช่ต่อเดือนนะคะ per year โอเคค่ะ อันนี้เราก็มาใช้ตัวฟรีกันก่อนดีกว่า เรายังไม่ต้องซื้อหรอกเนาะ อันนี้เราจะมา ดูฟังก์ชันหลักๆนะคะ ที่ที่มาใช้งานนะคะ ใช้งานบ่อยๆ แล้วก็ที่มันจำเป็นดีกว่าเนาะ อันนี้นะคะ ตัวเมนู Custom Clean นะคะ ตัวนี้ ความจริงอ่า ค่า default มันก็คือมันจะติ๊ก ติ๊กเกือบหมดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มาติ๊กออก มาติ๊กไอ้ตรง Internet Cache กับ Internet History ออก ก็คือถ้าไม่ติ๊กสอง สองอันนี้ออกมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือพวกตัวคุกกี้หรือ History ของเว็บของเว็บไซต์อะค่ะ ที่เราเข้าทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหม มันก็จะ เรียกง่ายๆว่าเก็บประวัติเนาะ เก็บประวัติไว้นะคะ ทุกวันทุกวันทุกวัน ทีนี้พอมันเก็บไว้ทุกวันทุกวันอะมันก็มีผลที่จะทำให้เครื่องเราอืด หรือช้าได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราสะสมสะสะสมขยะอย่างเงี้ย เก็บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างเงี้ย คือไม่ยอมทิ้งนะคะ ก็เก็บเก็บไว้ แต่ข้อดีข้อดีของการที่เรา เก็บ history ของพวก ยู อาร์ แอล หรือเว็บเบราว์เซอร์ที่เราเข้าไปเนี่ย เวลามันเก็บไว้แล้วอะ อย่างสมมุติเราเข้า Gmail หรือ Hotmail อย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันเก็บ history ไว้อะ เราจะไม่ต้องล็อกอินอีก หรือเราจะไม่ต้องพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม ที่เว็บเบราว์เซอร์อีก มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย ถ้าเรา มี history ของมันเก็บไว้ที่เครื่องนะคะ อันนี้คือข้อดีเนาะ ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บหรือ เราสามารถที่จะ พิมพ์ได้ทุกครั้งนะคะ ที่ที่เราใช้งานก็ก็อาจจะติ๊กติ๊กสองตรงนี้ออกได้ ติ๊ก cache กับ history นะคะ ออกได้ คุกกี้ก็อาจจะเก็บไว้นะคะ คุกกี้ก็ คล้ายๆกับ Internet History เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุกกี้เนี่ยก็คือจะเจาะลึกลงไปอีกก็คือ มันก็จะเก็บมันจะเก็บกึ่งๆเหมือนเก็บ password password ที่ล็อกอินเข้าไปเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ หรือไม่ต้องพิมพ์ทุกครั้ง ไอ ดี ตืด password ตืดอะไรเงี้ย เราอาจจะ ไม่ต้องพิมพ์ทุกครั้งนะคะ ถ้าเราไม่เคลียร์คุกกี้ออกเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร download history นะคะ ตืดตืดตืด อันนี้ ก็คือ เราจะสังเกตว่า มันจะมี ตัวเบราว์เซอร์สองตัวนะคะ ก็คือ Microsoft Edge กับ Internet Explorer นะคะ Microsoft Edge เนี่ย มันก็จะเป็น ตัวเบราว์เซอร์ที่ติดมากับ Windows สิบ อยู่นะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีเฉพาะ Windows สิบ นะ แต่ Windows เจ็ด กับ Windows เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย คือมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นตัวเบราว์เซอร์ที่ติดมาอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ อินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ ก็คือสองอันนี้ก็คล้ายๆกัน ถ้าเราอยากจะเคลียร์แล้วก็ติ๊ก ติ๊กไว้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ติ๊กออกนะคะ ติ๊กไว้นะ ถ้าจะเคลียร์เนาะตื้อๆอะไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ไอ ตัว System ตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นไฟล์ที่อยู่ใน Recycle Bin นะคะ หรือในถังขยะนะคะ พวก Temp File พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ติ๊กไว้เลย เคลียร์ให้หมดนะคะ เคลียร์ในถังขยะด้วยนะคะ อันนี้คือเคลียร์ในถังขยะ คือถ้าลบไปแล้วก็ลบไปเลยนะคะ กู้ กู้กลับมาก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะ มันต้องใช้ตัวซอฟต์แวร์ในการ กู้กลับคืนมาเนาะ อันนี้นะคะ ถ้าเราโอเคละ อ่า ฉัน ฉันจะเคลียร์ปุ๊บปุ๊บ เราก็กดที่ analyze ก่อนนะคะ ก็คือให้มันคำนวณก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คุณต้องการที่จะเคลียร์ อันนี้คือตอนนี้คือมันเปิด Firefox อยู่มันก็จะถามนะคะ ว่าต้องการเคลียร์ เอ่อ ไม่สิ ต้องการปิด Firefox ก่อนหรือเปล่านะคะ no ไม่ปิด อ่า ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เห็นไหมคะ มันก็จะโชว์ โชว์ detail ของไฟล์ต่างๆ อ่า ที่เกี่ยวกับพวก ไฟล์เบราว์เซอร์นะคะ ที่เราเปิดไว้อยู่เนี่ย ว่ามันมีอันนู้นนี่นั่นอะไร อยากจะเคลียร์ไหม อยากจะลบไหม Recycle Bin อะไรเงี้ย ก็คือมันจะเอาข้อมูลที่เราติ๊กถูกทั้งหมดเนี่ย เอามาโชว์ก่อนที่เราจะเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ก็กด run cleaner ก็เคลียร์ไปเลย โอเค no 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 มันถามว่าให้ปิด Firefox ไหมอ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้ดูนะคะ เพราะเพราะว่า อ่า มัด มัดเข้าเว็บค้างไว้อยู่ ขี้เกียจปิดนะคะ ก็คือถ้า ถ้าปิดแล้วมัน มันถึงจะ complete นะ ไอ้ตะเกียบ อีกอันนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือฟังก์ชัน registry นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กอะไรออกหรอกนะคะ เพราะส่วนใหญ่มัดก็ไม่ติ๊กออก ก็คือกะว่าจะเคลียร์หมดเลยนะคะ ไอ้ที่มันมีอยู่เนี่ย ไอ้พวกอะไร font application ตืดอะไรบลาๆนะคะ ที่ ที่มันจำเป็นที่จะ clean ให้เรานั่นแหละนะคะ เราก็ไม่ต้องสนใจแล้วก็ให้มันติ๊ก ติ๊กถูกให้หมดเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมก็สแกน สแกน default นะคะ อันนี้มันก็จะสแกนหาไอ้สิ่งที่มันต้องลบละ ตืดๆอะไรเงี้ย ถ้ามีเยอะมันก็จะใช้เวลาในการคำนวณนาน แต่ถ้า เรามีเอ่อ registry น้อยอย่างเงี้ย มันก็แป๊บแป๊บเดียวนะคะ โอเค แล้วก็กด fix no นะคะ ตะกี้ก็กด fix all select นะคะ ก็จะหายไป ส่วนตัวนี้ตัวนี้ พูดง่ายๆมันก็คล้ายๆกับ uninstall โปรแกรม ในเครื่องเรานะคะ ความจริงไอ้ตัวเนี้ย มันทำได้หลายอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ตรง tool ตรงเนี้ย ก็คือมันก็สามารถที่จะถอนโปรแกรมได้เหมือนกัน กับการที่เราเข้าไปตรงเนี้ย Control Panel อะค่ะ Control Panel ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เวลาเราจะ uninstall ซอฟต์แวร์ในเครื่องเรานะคะ เราจะเข้ามาหน้านี้เนาะ แล้วเราก็ต้องมาเลือกที่ตัวนี้เห็นไหม ถ้าใครที่ยังไม่เคยถอนโปรแกรมในเครื่องตัวเองนะคะ ก็ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ เราก็เลือกตรงนี้เห็นปะ มันก็จะโชว์เหมือนกันกับตรงนี้เลย นะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นหน้าสำหรับที่เราจะใช้ถอนโปรแกรมหรือว่า repair repair ตัวซอฟต์แวร์ นะคะ ในกรณีที่เราอาจจะเห็นว่ามันเออเอออย่างเงี้ย แล้วก็อาจอาจจะ repair มันได้นะคะ ทีนี้ นะคะ สมมุติเราอยากถอนอะไรเราก็เลือกตัวนั้นเนี่ยค่ะ สมมุติมันอยากถอนตัวนี้ มันก็มาเลือกเสร็จปุ๊บก็มากด uninstall ได้เลยนะคะ หรือแต่แต่ถ้า delete นี่มันมันจะเป็นบางตัวนะคะที่ที่มันจะออกบางตัวมันก็ไม่ออกนะ ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่า setting ของตัว ccleaner นะคะ ว่าเราอยากจะให้มันเป็นยังไงเห็นไหมคะ มันก็จะมี schedule นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า schedule ตัวนี้ก็คือเหมือน schedule เหมือนเราตั้งไว้ว่าเราอยากจะให้มันตั้ง clean ตัวไฟล์ขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่เครื่องเราอะทุกวันเวลาไหนยังไงนะคะ ถ้าเราอยากใช้ scheduling ตัวเนี้ยเราต้องทำอะไรเราก็ต้องเสียตังค์ เหมือนอย่างที่บอกตะกี้นะคะก็คืออันนี้แหละเราก็ต้องซื้อตัวโปรนะคะมันถึงจะทำได้ อันนี้ก็เกี่ยวกับ กึ่งกึ่งแบบเหมือนเหมือนต้องจ่ายตังค์เกือบเกือบหมดเลยนะคะนี่ schedule อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเกรดนะคะ ถ้าอยากจะใช้ได้หมดก็ต้องจ่ายตังค์นี่เลยสิบเก้าดอล ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ วิธีการใช้งานนะคะ ตัวโปรแกรม ccleaner นะคะ ตัวโปรแกรมเจ๋งๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เอามา เอามาแนะนำวันนี้นะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะเดี๋ยวรอดู คลิปถัดไปนะคะ จะเป็นตัวโปรแกรมตัวไหนนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกัน ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ